สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะ บรรยากาศในช่วงเช้านะคะ ก็ก่อนไปตัดหญ้าก็มาทำความสะอาดให้น้องใหม่ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปตัดหญ้ากันนะคะ โอ้ย จะอีหยังดอกนี้ โอ้ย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  ถ่ายคลิปไม่ได้เลยนะคะ <laughs> น้องๆมาชนขาแม่ควานหมดเลย ดู อย่าให้แม่ควานเล่นด้วย เอาขอถ่ายคลิปก่อน ค่ะ ก็ทำความสะอาดให้น้องใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปตัดหญ้ากันนะคะ กลับมาค่อยไปทำให้ยายบุญหลายนะคะ ค่ะ น้องใหม่ก็หยุดถ่ายท้องแล้วนะคะ ไม่มี ถ่ายเหลวแล้วนะคะ เสียงหวาน บอกนัดได้ลูกบอกนัดที่นาเล็กเอาไว้นั่น เมื่อแล้ว พุ่นดี ของยายอะ เปียวตัวนั้นมาให้ไป ค่ะ น้องใหม่ก็หยุดถ่ายเหลวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็น้องใหม่ก็กินหญ้าปกติแล้วนะคะ เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงน้องใหม่ร้องหาควานเล็กนะคะ ประมาณ 2:00 นนะคะ เมื่อคืนแม่ควานก็ได้ตื่นมาดูน้องใหม่นะคะ นึกว่า ควานเล็กกลับมากลางดึกนะคะ เห็นน้องใหม่ร้องเหมือนได้เจอเจ้าของนะคะ แม่ควาน ก็เลยตื่นขึ้นมาดู เสียงร้องเหมือนกับตอนแก้วตาเลย เหมือนกับตอนแก้วตาร้องเลย อ้าว ค่ะ น้องใหม่ก็ เป็นก้อนแล้วนะคะ ไม่เป็นน้ำเหมือนตอนที่ เหมือน 2-3 วันก่อนแล้วนะคะ น้องใหม่อาการดีขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ ก่อนจะไปตัดหญ้าเดี๋ยวน้องป้างก็จะเอาสับปะรดมาโยนไว้ให้น้องใหม่นะคะ กลับมาถึงค่อยไปทำความสะอาดให้ยายบุญหลายนะคะ น้องป้างเพิ่งจะทำความสะอาดเสร็จเมื่อกี้เองนะคะ <laughs> น้องใหม่ก็ <laughs> ทำให้น้องป้างได้เก็บขยะอีกแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวแม่ควานไปตัดหญ้าก่อนนะคะ กลับมาค่อยพา ยายมาอาบน้ำกันนะคะ โอ้ยดูสมุนของน้องใหม่นะคะ นอนเล่นกันเต็มเลยนะคะ ตื่นเช้ามาแม่ควานก็ต้องอรุณสวัสดิ์กับน้องหมาทุกวันเลยค่ะ เจ้าหมอก อาหมอกจ๋า เดี๋ยวแม่จะพาไปอยู่บ้านแล้ว ค่ะเดี๋ยวแม่ควานพาน้องป้างไปตัดหญ้าก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกลับมา ดูยายบุญหลายต่อนะคะ ค่ะนี่ก็มาถึงป่าหญ้ากันแล้วนะคะ วันนี้ มาเอาหญ้าขนนะคะเปลี่ยนหญ้าให้ยายใหม่นะคะวันนี้มาตัดหญ้าขนกันนะคะ หญ้าขนกำลัง สวยเลยนะคะ ไม่ได้มาตัดตรงนี้นานแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะเอาไปเยอะๆเลยนะคะ นานๆจะได้มาตัดหญ้าขนกันนะคะก็จะเอาไปให้ยายกินเยอะๆกับน้องใหม่นะคะ ค่ะวันนี้ก็มาตัด2คนกับน้องป้างนะคะ หญ้าขนกำลังสวยเลยยายกำลังแบบ กินพอดีเลยค่ะ ยายชอบมากนะคะหญ้าแบบนี้นะคะ หญ้าขนนี้ยายเขาจะชอบมากๆเลย เพราะว่ายายกินหญ้าลำมานานแล้วนะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นหญ้าขนบ้างนะคะ ค่ะ นี่ก็ เริ่มเกี่ยว ตัดเอาไว้แล้วนะคะทำเป็นกองเป็นกองแล้วก็ รอแบกขึ้นรถนะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่ควานก็ ขอตัวตัดหญ้าก่อนนะคะเดี๋ยวจะไม่ได้หญ้าให้ยายบุญหลายกับน้องใหม่ได้กินกันนะคะ ก็บุกป่ามามีแต่ป่าเลยค่ะ มาคนเดียวนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะตรงนี้แม่ควานเคยมาตัดคนเดียวนะคะ มาตัดคนเดียวช่วง5 โมงเย็น ก็ขับรถบุกป่าเข้ามาเลย <laughs> ก็จะเป็นป่ามันนะคะป่าสับปะรดนะคะไร่สับปะรดเขาไร่มันเขา ด้านข้างก็ตรงที่แม่ควานตัดนี้ก็จะเป็นแต่ก่อนจะเป็นคลองน้ำนะคะ ตอนนี้มันไม่มีฝนไม่มีน้ำมันก็จะแห้ง ก็เลยตัดหญ้าง่ายหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็ ขอตัวไปตัดหญ้าแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ก็ตัดได้เยอะแล้วนะคะ น้องป้างแบกคนเดียวนะคะนี่ก็ตัดได้เยอะแล้วนะคะ หญ้าเหลืออีกเยอะนะคะ ค่ะก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะ ได้หญ้าขนเต็มรถเลยนะคะ ก็มาเอาได้อีกประมาณ2รถนะคะ ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ มาเอาได้อีกเยอะเลยนะคะ แม่ควานก็ตัดมา ได้มากพอสมควรนะคะ ค่ะนี่ก็อัดแน่นแล้วนะคะเหยียบลงแบบเต็มที่แล้วนะคะ กินลงไปเลยยายบุญหลายกับน้องใหม่นะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยเลย กลับบ้านได้ไปหายายกันนะคะ ค่ะก็เอามาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าโยนไว้เมื่อเช้าให้น้องใหม่น้องใหม่ไม่กินเลยนะคะ ไม่มีรอยกินหญ้าเลยนะคะ เดี๋ยวเอาหญ้าลงรถก่อนนะคะเดี๋ยวก็ไปเอายายมาอาบน้ำแล้ว ค่ะนี่ก็ไปนำยายมาแล้วนะคะไปเอายายมาอาบน้ำแล้วนะคะ น้องปางเลิกมาก็ไปทำความสะอาดที่หลับที่นอนของยายเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอายายมาด้วย โหยายเก่งจังเลยให้ยายถือไม้กวาดมาด้วยนะคะ โอ้คุณยายเก่งจังเลย ถือหัวแม่ควานเด้ วางลง
เก็บ
โอ้
เก็บ ปาโน่
อยากกินหญ้าต้องทำงานแลกหญ้านะยาย <laughs> ค่ะก็ เตรียมอาบน้ำไปกินหญ้าสวยๆนะคะยายจ๋า วันนี้ตัดหญ้ามาให้เยอะเลย ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะหลังจากอาบน้ำเสร็จก็ ให้ยายไปยืนกินหญ้าต่อค่ะ แม่ควานยังไม่ได้อาบน้ำทานข้าวเช้าเลยนะคะ นี่ก็10 โมงแล้วนะคะ ไปตัดหญ้าก็ใช้เวลา หลายชั่วโมงพอสมควรนะคะ เฉพาะช่วงตัดหญ้าก็ชั่วโมงกว่านะคะ แล้วก็ ระยะเวลาเดินทางกลับมาก็ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ กว่าจะทำธุระเสร็จแต่ละอย่างก็ เกือบจะ10 โมงแล้วนะคะ ค่ะยังไงวันนี้แม่ควานก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ